ครับ อืมเป็นไงบ้าง ฮะ ร้องเพลง อืม อืม ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงว่าเราอะ ฮะ เออ ร้องเพลง ครับ พ่อ นี่พ่อ พ่อ พูดดิพ่อ พ่อ พระศิล พ่อ พระศิล ใช่ไหม เลิก ว่าไงบ้าง อืม ใช่ไหมเฮ้ยสัน อืมอืม อืม อืม ไม่คุยละ คุยนะ สวัสดีครับ อืมอืม อืม